Crypto Top Trend อยู่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเองนะครับ เพราะว่าวันนี้ตลาดมันก็ยังเขียวอยู่ถูกไหมครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ สอง วันก่อน เราก็จะได้เห็นว่าโอ้โหตลาดนี้แดงเดือดมากนะ หลังจากที่ประมาณวันที่ สิบสอง สิบสาม นะครับ ตลาดทำตัวทรงว่ากำลังจะร่วงลงมา ผมก็ได้โพสต์เข้าไปในกลุ่มนะครับว่าตอนประมาณเที่ยงคืน สี่สิบเนาะโหตอนนั้นกำลังนั่งวิเคราะห์กราฟอยู่ว่าเอ้ยเขาจะเป็นยังไง พอเห็นสัญญาณว่าเขาจะร่วงแล้วผมก็รีบโพสต์ทันทีนะครับ แล้วต่อมาวันจันทร์นะครับ ตอนประมาณตีหนึ่งเนาะก็ดูวิเคราะห์กราฟเองดูทรงว่าโอเคเขากำลังน่าจะกลับขึ้นนั่นแหละโดยลูน่านะครับก็ทำทรงเหมือนว่าจะกลับขึ้นมาก็กลับขึ้นมาจริงๆเนาะผมก็ได้โพสต์ลงไปในกลุ่มอีกครั้งนะครับ เพื่อที่จะเป็นการให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะก็ขึ้นมาที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับใครที่บอกว่าตัวลูน่าไม่ขึ้นโฟกี้ไม่ขึ้นเปเป้ไม่ขึ้นก็จังหวะนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดใครได้เก็บตอนนั้นก็ขายทำกำไรได้แล้วนะ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะเล่นรอบหรืออะไรนะครับและหลังจากนี้เพื่อนๆก็ต้องคอยไปติดตามข่าวสารหรือคอยติดตามตัวกราฟกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าก็มีหลายๆคนที่บอกว่าไม่ทันนะครับหรือว่าไม่รู้หรือว่าเอ่อคิดว่าลูน่าไม่ขึ้นเปเป้ไม่ขึ้นโฟกี้ไม่ขึ้นแต่ก็ในระหว่างที่เราบอกว่าไม่ขึ้นเนี่ยก็มีหลายๆคนที่เขาทำกำไรไปเนาะก็มีบางคนผู้ชมบางท่านนะที่บอกว่าโอเคเขาก็สามารถเก็บทันได้นะอันนี้ก็ดีว่าดีใจด้วยนะครับเพราะว่าไม่ว่าสถานการณ์ไหนครับทุกๆช่วงเวลาก็คือโอกาสเสมอขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะคว้าโอกาสนั้นได้หรือเปล่าเพราะว่าในการลงทุนเนี่ยมันก็แน่นอนครับต้องมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรก็แล้วแต่มันจะมีคนที่ได้กำไรกับคนที่ขาดทุนนะครับเพราะว่านะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลงทุนในสิ่งที่ตัวเองเสียได้แล้วลงทุนในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจเท่านั้นนะครับอะไรที่ตัวเองไม่เข้าใจอย่างเช่นว่าเฮ้ยทำไมตลาดมันแดงจังไม่ได้กำไรเลยทำไมขาดทุนตลอดแต่มันก็มีบางคนที่แบบว่าโอเคตลาดแดงแบบนี้ทำไมฉันได้กำไรทำไมฉันไม่ขาดทุนคือมันมีสองสิ่งที่แตกต่างกันกับคนสองคนนะครับที่คนหนึ่งขาดทุนคนหนึ่งได้กำไรทั้งๆที่เล่นตลาดเดียวกันเหรียญตัวเดียวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็สิ่งนี้อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ย มองว่ามันเป็นว่าเป็นการเรียนรู้เนาะแล้วก็พัฒนาตัวเองครับฝึกฝนตัวเองให้มีความรู้ความเข้าใจถ้าเกิดว่าเราลงทุนอะไรกับสิ่งที่เราไม่เข้าใจหรือว่าเราทำอะไรกับสิ่งที่เราไม่เข้าใจแน่นอนละครับมันจะออกมาได้ไม่ดีเสมอและจะทำให้เราเครียดเนาะหรือเราจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแต่เราไม่รู้สูตรทำก๋วยเตี๋ยวหรือเราจะบริหารธุรกิจแต่รู้ไม่เราไม่เข้าใจธุรกิจโมเดลของเราเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำมันออกมาได้ดีได้เนาะนอกจากว่าเราจะไปหาความรู้เพิ่มอันนี้ก็ถือว่าเป็นห่วงหลายๆคนเนาะเพราะว่าใน Twitter เองเนี่ยโอ้โหก็มีคนโอดอวยมากเลยนะครับว่าสูญเสียเงินไปถึง หนึ่งล้านสองแสนดอลลาร์นะครับก็แบบโหตลาดมันร่วงยับอะไรขนาดนั้นนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็มีคนเข้าไปแนะนำนั่นนี่นู่นแล้วเขาก็ สามารถที่จะเรียกเงินทุนของเขากลับคืนมาได้ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านถึงจะหายไป สองแสน แล้วก็เดี๋ยวเขาก็คงจะค่อยๆกลับเข้ามาเนาะแล้ววันนี้ครับผมก็นำข่าวดีมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Bitcoin แล้วก็ Ethereum ETF เนี่ยถูกอนุมัติในฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเกิดเราย้อนเหตุการณ์กลับไปนะครับก็เขาบอกว่าเขาจะอนุมัติวันที่ สิบห้า ในวันจันทร์ถูกไหมครับก็คืออนุมัติตามนั้นจริงๆ แต่เราก็ไม่มั่นใจว่า Ethereum จะด้วยไหม เพราะว่าไม่มีโฆษณา Ethereum มีแค่โฆษณาตัว Bitcoin แต่สุดท้ายแล้วก็มีการอนุมัติทั้งสองนี้เลยนะ ถือว่าเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญสำหรับในส่วนของตัว ETF ที่เป็น Cryptocurrency ของฝั่งเอเชียเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดเราย้อนเหตุการณ์นี้กลับไปครับว่า Bitcoin ETF เนี่ยถูกอนุมัติในตัวอเมริกานะวันที่ประมาณ สิบสอง สิบสาม ถูกไหมครับ ผ่านมาประมาณ สอง เดือนกว่าๆ ก็ไป all time high ในวันที่ สิบสี่ เดือน สาม นะครับเอาก็ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนาะแล้วพอฮ่องกงอนุมัติ Spot Bitcoin ETF แล้วเนี่ยหลังจากนี้จะใช้ระยะเวลาแค่ไหนถึงจะทำการไปถึง All Time High เก่า ที่เขาเคยไปถึงประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอนนั้นถูกไหมครับ และก็สามารถทะลุไปมากกว่านั้นได้จะใช้ระยะเวลากี่วัน อันนี้เดี๋ยวเรามาลองทายกันดูนะ ส่วนตัวผมคิดว่าประมาณน่าจะ เกือบๆเท่ากันนะ สอง เดือนถึง สาม เดือนเนาะ อันนี้คือทายกันเล่นๆนะครับ ร่วมสนุกกันด้านล่างหน่อยนะ เพราะว่ามีข่าวแบบนั้นออกมาเองครับ จากที่เสาร์อาทิตย์นี้แดงๆครับ วันจันทร์มาเนี่ยก็บวกเขียวเลยเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เข้ามาในโลกของคริปโตนะตอนนี้นะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดอะไรมาก เม็ดเงินจากจีนเนี่ยก็ไม่ได้แพ้เม็ดเงินจากอเมริกานะครับ แต่ก็ไม่รู้ครับว่าจะมีเม็ดเงินสักกี่ล้านนะครับที่จะเข้าไปลงทุนในส่วนนั้นนะซึ่งการอนุมัติในฮ่องกงครั้งนี้นะครับ ก็เป็นที่จับตามองเหมือนกันขนาดว่ารายงานต่างๆ ก็จับตามองเหตุการณ์นี้เนาะเพราะว่าในอเมริกาเนี่ยหลังจากที่มีการเปิดตัว Spot Bitcoin ETF แล้วเนี่ยก็มีเม็ดเงินต่างๆ หลั่งไหลเข้ามาตลอดสูงถึง หกหมื่น ล้านดอลลาร์ นับตั้งแต่เปิดตัวเดือนมกรามานะ ซึ่งเขาบอกว่ากองทุน ETF ในฮ่องกงเนี่ยก็อาจจะมีความสนใจในระดับเดียวกัน คือว่าอาจจะไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าอเมริกาเลยขึ้นอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ล้านดอลลาร์ประมาณประมาณนั้นนะ ถึงต่อให้ไม่ถึงประมาณ ห้าหมื่น ล้านเนี่ย Bitcoin ก็น่าจะไปแตะที่ประมาณ แปดหมื่น ถึงแสนได้อยู่นะ ถ้าเกิดว่ามันมีอัตราการเติบโตเทียบเท่านะกับตัว ETF เมื่อครั้งที่อนุมัติในอเมริกานะ และก็ไม่ใช่แค่ฮ่องกงเท่านั้นนะครับ ธนาคารกลางใหญ่ที่สุดในเยอรมนีประกาศเตรียมให้บริการดูแลเกี่ยวกับคริปโตภายในปีนี้ ถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่ผมได้รายงานว่าฝั่งของเยอรมันเนี่ยมันมีธนาคารลูกๆอยู่นะครับ แต่ว่าคนเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ธนาคารแม่เนี่ยอนุมัติให้ธนาคารลูกๆเนี่ยออกตัว Cryptocurrency หรือว่าอนุญาตให้ซื้อขาย Cryptocurrency ให้กับคนที่เขาต้องการได้ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเคยยื่นขอเรื่องไปแล้ว คือธนาคารลูกนะเป็นคนขอยื่นไปนะ แต่ธนาคารแม่นี่รู้สึกว่าโอเคเขายังไม่อนุมัตินะ แต่ว่ามีความต้องการมากขึ้น เขาก็พยายามเขียนนะครับกฎระเบียบต่างๆให้เร็วขึ้น แล้วก็ทำการที่จะอนุมัติ แต่ว่าก็บอกว่าจะอนุมัติภายในปีนี้ อันนี้คือใกล้เข้ามาแล้วนะ ก็คือว่าเขาบอกว่าจะภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละ ซึ่งความความต้องการของคนในฝั่งของเยอรมันเนี่ยที่เขาต้องการที่จะลงทุนหรือว่านักลงทุนเนี่ยเขาต้องการสูงมากจนถึงกระทั่งบอกว่าโอเค ธนาคารลูกๆเนี่ยช่วยไปบอกธนาคารแม่ได้ไหมว่าช่วยทำการนะครับให้มีการซื้อขายหรือว่ามีการครอบครองหรือว่ามีการลงทุนในตัว Cryptocurrency ได้สักทีนะ เพราะว่าเขาต้องการแบบนั้น ซึ่งธนาคารเมื่อเอ่อลูกค้าต้องการก็คงจะต้องจัดมานะ เพราะว่าถ้าไม่มีความต้องการเยอะมากจริงๆเนี่ยธนาคารก็คงจะไม่ลงมือทำนะ เพราะว่าคือมันก็ไม่ได้เอ่อเรียกว่าไม่ได้กำไรมากถูกไหมอันนี้ถ้าเกิดเขาลงมือทำแสดงว่าเม็ดเงินคงจะมากพอ แล้วก็น่าที่จะมีกำไรมากพอถึงขั้นเขาเนี่ยจะต้องรีบแล้วก็ทำการอนุมัติให้กับลูกค้าของเขานะครับ เพื่อที่จะไม่ได้ต้องเสียผลกำไรตรงนั้นไปอะนะ เพราะว่าด้วยเหตุผลนี้เองครับ ธนาคารเขาก็ได้ร่วมมือกับกระดานเทรดคริปโตในออสเตรเลียนะครับ อย่างตัว BitPanda เนาะที่มีความสามารถในการกระจายเงินแบบกระจายอำนาจเนาะแบบ DeFi นะ ซึ่งจดทะเบียนในส่วนของตัว เอฟ ซี เอ ด้วยนะ ในการเสนอขายบริการดูแลสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวเยอรมันที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นะก็เหตุผลที่เขาต้องเร่งให้มันเสร็จภายในปีนี้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าเดี๋ยวลูกค้าจะหนี แล้วก็ไปใช้บริการเจ้าอื่นแล้วผลกำไรตรงนั้นเขาจะไม่ได้เนาะ เพราะว่าตัว Deutsche Bank เนี่ยเขาก็เป็นธนาคารในเยอรมนีเหมือนกันนะ แต่ว่าใหญ่เป็นอันดับรองลงมานะครับ และเขาก็เปิดให้บริการแล้วก็มีกระดานเทรดเป็นของตัวเองตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ในเดือนพฤศจิกาแล้วนะ อันนี้ก็โอ้ถ้าเกิดว่าธนาคารยักษ์ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยยังใช้อยู่แบบนี้ ลูกค้าคงจะหนีไป เพราะฉะนั้นครับเม็ดเงินเยอะขนาดนี้เขาต้องรีบคว้าไว้ แล้วเมื่อมี อี ที เอฟ หรือว่ามีตลาดต่างๆเปิดรับตัวคริปโตมากขึ้น นั่นหมายความว่าเม็ดเงินก็จะหลั่งไหลมากขึ้น เราคงจะไม่ได้เห็นภาพเก่าๆที่ว่าโอ้โหกว่าจะหาเม็ดเงินเข้ามาได้เนี่ยคงจะยากแต่ตอนนี้มันเข้าถึงทุกคนได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นผ่านตัวสถาบันการเงินต่างๆแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูในส่วนของตัว Bitcoin ETF Flow เนาะก็วันที่ สิบสอง เนี่ยมีเม็ดเงินไหลออกไปประมาณ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ล้าน อันนี้ก็คือว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรนะเมื่อเทียบกับตัววันที่ แปด แล้วนี่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสาม ล้าน แต่ก็ตรงกับช่วงที่ Bitcoin เนี่ยเขาร่วงพอดีเนาะแต่ว่าวันที่ สิบห้า นี่ทางเว็บไซต์ยังไม่อัปเดตนะครับ ต่อมานะครับนักขุดเตรียมเทขาย Bitcoin มูลค่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์หลัง Bitcoin Halving ในครั้งนี้นะ ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเทขายหลัง Halving เนาะรอให้ราคามันขึ้นหรือเปล่า และถ้าเกิดราคามันไม่ขึ้น เขาก็จะไม่เทขายเรา อันนี้เราก็ไม่รู้เหตุผลนะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่านักขุดมีเงินเยอะขนาดนี้นะ เอ่อ มี Bitcoin เยอะขนาดนี้ก็คงที่จะเอาไปขายให้กับตัว โอ ที ซี ด้านนอกที่สถาบันการเงินต้องการเนาะ น่าจะเจรจาตกลงราคากันเพื่อไม่ให้มันกระทบกับตลาด เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาเองก็คงที่จะได้ราคาที่มันต่ำลงไปด้วยเนาะ อ่ะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะ โดยตามรายงานนะครับเขาชี้เห็นว่านักขุดเนี่ยอาจขาดทุนถึง ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์หลังจาก Bitcoin halving นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นเนื่องจากรางวัลการขุดเนี่ยมันได้ลดลงนะ ซึ่งเขาบอกว่าการขาย Bitcoin จำนวนนี้นะจะใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือนก็คือแบ่งขายนั่นเองนะ และก็เป็นการอธิบายว่าทำไมราคาของ Bitcoin ถึงจะ sideway ออกไปสักพักหนึ่ง หลังจาก halving แล้วก็คือว่าอาจจะมีการออกข้างไปสักระยะหนึ่งเพื่อให้นักขุดเนี่ยเขาได้เทขายลงมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดเนาะ โดยเขาก็อ้างอิงจากข้อมูลในอดีตเนาะว่าหลังจากที่ Bitcoin มัน halving แล้วในอดีตเนี่ยมันก็ราคาจะยังไม่ไปไหนหรอก มันก็จะยังออกข้าง sideway ไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยกระชากขึ้นไป ซึ่งนั่นคือเหตุการณ์ในอดีตที่ยังไม่มี อี ที เอฟ ทั้ง สอง ที่ สาม ที่นะ ก็คือครั้งนี้มันมีเม็ดเงินไหลเข้ามาแล้ว เราจะใช้เหตุการณ์ในอดีตแบบเดิมได้ไหม ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราคาดการณ์ได้แบบแม่นยำตามนั้นจริงๆ โอ้โห คงคิดว่าที่จะไม่มีอะไรที่จะทำให้ใครเนี่ยขาดทุนได้ถูกไหมครับ ก็คือคงจะลงทุนไปในแบบอดีตแล้วก็ไม่อยากให้ชะล่าใจนะว่าโอเคเดี๋ยวมันก็ออกข้าง sideway ไปแหละนะ ก็เดี๋ยวรอสักพักก็อาจจะพลาดเหมือนกับใครหลายๆคนก็เป็นได้นะ หรือบางทีนะฮะอาจจะรอดูสักระยะหนึ่งไปก่อนก็ได้นะ แล้วแต่การลงทุนของแต่ละคนเลยนะครับ ในขณะนี้เองนะครับ นักขุดเขาก็ได้ถือ Bitcoin ไว้อย่างแข็งแกร่งเลยนะในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาของ Bitcoin สามารถพุ่งได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ก็เลยทำให้มันไปแตะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ นะ แต่ก็มีขายออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ เพราะเขาก็ขุดเรื่อยๆทุกวันอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ใช่จำนวนที่มันเยอะขนาดนี้นะครับ อ้าว แล้วทำไมนักขุดเขาถึงจะขาดทุนล่ะในเมื่อบอกว่าเขาจะขายหลังจากนั้นก็ค่อยขายเนาะ ก็นักขุดเนี่ยมันก็จะมีรายได้น้อยลงครับหลังจาก halving เนาะ เพราะว่ามูลค่าที่มันสามารถขุดได้เนี่ยก็จะลดลง เพราะว่าปกติแล้วอาจจะขุดได้ประมาณ เก้าร้อย ถูกไหมครับ อันนี้ก็หารครึ่งก็จะกลายเป็น สี่ร้อยห้าสิบ เนาะ ก็ที่มันหายไปนั่นแหละครับ คือมูลค่าของรางวัลที่นักขุดเขาก็เอามาตีรวมกันอยู่ที่ประมาณหมื่นล้านอะไรประมาณนั้นนะ โอเค สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ